วันที่สามมิถุนายน มรรคมีองค์แปดประเสริฐกว่าธรรมทั้งหลาย เรื่องมรรคมีองค์แปด พ่อสอนลูกในบันทึกมามากเหลือเกิน สอนถึงขนาดที่ว่า เออะอะไรก็มรรคมีองค์แปดมรรคมีองค์แปด มีความหมายว่าถ้าลูกเข้าใจเรื่องมรรคมีองค์แปดอย่างลึกซึ้ง ก็อาจกล่าวได้ว่า เพียงพอต่อการที่ลูกจะเดินเข้าสู่ทางแห่งการหลุดพ้น และทางแห่งการหลุดพ้นนี้ ก็คือทางแห่งความสำเร็จอีกด้วย มรรคมีองค์แปด ถ้าเข้าใจอย่างกระจ่างแจ้งแล้ว ทำเรื่องอื่นๆลูกก็จะเข้าใจขึ้นมาได้ด้วยตัวเอง เปรียบได้กับการรู้สิ่งหนึ่งแล้วพาให้เกิดการรู้ทั้งหมด การรู้อย่างกระจ่างแจ้ง ต้องเป็นการรู้ด้วยใจของลูกไม่ใช่การวิเคราะห์ตรึกตรองทำด้วยความเข้าใจในเชิงเหตุและผล แต่ต้องเป็นการรู้เข้าไปในจิตวิญญาณในสายเลือดในลมหายใจ ถือเป็นการรู้แบบที่ไม่ต้องพยายามทำให้รู้ การรู้แบบนี้เท่านั้น ที่ถือว่าเป็นการรู้ที่แท้จริง เป็นการรู้แบบเห็นไม่ใช่รู้แบบดู การเห็นกับการดู จึงมีความแตกต่างกัน ตรงที่การรับรู้ลงไปในจิตนั่นเอง บันทึกฉบับนี้ พ่อเขียนถึงลูกตอนสองทุ่มของวันที่สองมิถุนายน หลังฝนได้ตกเทตอนเย็นอย่างหนัก ตั้งใจว่าจะค้นพระไตรปิฎกที่ดีๆและเป็นประโยชน์มาเขียนสอนลูกสักเรื่อง เปิดไป ก็เจอเรื่องของมรรคมีองค์แปดที่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า โดยพระองค์เองยืนยันว่า มรรคมีองค์แปด เป็นธรรมที่สำคัญที่สุด สำคัญกว่าธรรมบทไหนๆคำสอนที่ยืนยันว่ามรรคมีองค์แปดสำคัญกว่าธรรมข้ออื่นๆเป็นเรื่องที่พ่อเพิ่งอ่านเจอในวันนี้เอง แต่ลูกรู้ไหมว่า แม้พ่อไม่ได้อ่านเจอ พ่อก็รับรู้ได้ด้วยใจ ว่ามรรคมีองค์แปดสำคัญที่สุด ลูกสามารถพิสูจน์คำพูดของพ่อได้จากการบันทึกเล่มนี้ ที่พ่อเขียนสอนลูกเรื่องมรรคมีองค์แปด แบบมีการวินิจฉัยให้ลูกเข้าใจในทุกแง่ทุกมุมมาโดยตลอด เอาล่ะ พ่อไม่ให้เสียเวลามาก ลูกอ่านได้เลย ทางมีองค์แปด เป็นทางอันประเสริฐกว่าทางทั้งหลาย บทแห่งอริยสัจสี่ประเสริฐกว่าบททั้งหลาย วิราคธรรมประเสริฐกว่าธรรมทั้งหลาย ผู้มีพุทธจักษุประเสริฐกว่าสัตว์สองเท้าทั้งหลาย นี่แหละทางเพื่อความหมดจดแห่งทัศนะ ทางอื่นมิได้มี เธอทั้งหลายจงเดินตามทางนั้นอันเป็นที่หลงแห่งมาร เธอทั้งหลายเดินตามทางนั้นแล้วจักกระทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ ทางเราบอกแก่เธอทั้งหลาย เพื่อการรู้จักการถอนซึ่งลูกศร ความเพียรเป็นกิจอันเธอทั้งหลายพึงกระทำ ตถาคตทั้งหลายเป็นเพียงผู้บอกผู้มุ่งปฏิบัติแล้วย่อมพ้นจากเครื่องผูกแห่งมาร เมื่อใดบุคคลเห็นด้วยปัญญาว่าสังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงเมื่อนั้น เขาย่อมเบื่อหน่ายในสิ่งที่เป็นทุกข์ นั่นแหละเป็นทางแห่งความหมดจด เมื่อใดบุคคลเห็นด้วยปัญญาว่าสังขารทั้งหลายทั้งปวงเป็นทุกข์ เมื่อนั้นเขาย่อมเบื่อหน่ายในสิ่งที่เป็นทุกข์ นั่นแหละเป็นทางแห่งความหมดจดเมื่อใด บุคคลเห็นด้วยปัญญาว่า ธรรมทั้งหลายทั้งปวงเป็นอนัตตาเมื่อนั้นเขาย่อมเบื่อหน่ายในสิ่งที่เป็นทุกข์นั่นแหละเป็นทางแห่งความหมดจด เมื่ออ่านจบแล้วขอลูกย้อนกลับขึ้นไปอ่านสองบรรทัดแรก ลูกจะพบประโยคที่ว่า ประเสริฐกว่าบททั้งหลาย อย่าลืมนะลูก เจาะมรรคมีองค์แปดให้แตกให้ได้ วิธีการเจาะ พ่อเคยสอนลูกไปแล้ว หาการงานที่ลูกรักเอามาทำเป็นอาชีพจะทำให้ลูกถลำเดินเข้าสู่สัมมาอาชีโวหรือมรรคมีองค์แปด ข้อที่ห้า หลังจากนั้น ลูกจะถลำไปเจอมรรคข้ออื่นๆโดยที่ลูกไม่รู้ตัว กลับไปค้นเรื่องนี้พ่อเขียนวิเคราะห์ให้ลูกได้เข้าใจอย่างละเอียดไปแล้ว แต่พ่อจำไม่ได้ว่ามันอยู่ในบันทึกวันไหน